จีบได้ เพราะว่าคนที่
วันนี้นะคะพาน้องลี่เนี่ยมาอ่านรายการ
คนที่จริงใจคนที่เจ๋งเท่านั้น ที่จะจีบลี่ได้ลี่ชอบคนจริง
ก็มาดิค่ะนะคะต้องบอกว่าเป็นหลายรอบแล้วแต่ต้องบอกว่าโอ้โหเวิร์กพอยต์นะคะ
ๆถ้าคนไม่จริงอ่ะจะชอบดูแค่ภายนอกแล้วก็ตัดสินไปเองว่าลี่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้เข้าถึงยากโน่นนี่นั่น
มีเอาอาหารมาวางให้เราเต็มเลยแบบว่า ของกินเยอะมากบริการดีดี
ไม่เอา
ดีเลิศประเสริฐมากเลยจริงๆเลย
จีบได้เลยพี่
มารายการของเวิร์กพอยต์ไม่ผิดหวังเลยจ้ะเรื่องของกินนะแน่นจริง
หนูไม่มีคนมาจีบหลายปีแล้วเนี่ย ถ้าหนูเข้าใจว่าพี่จีบหนูเดี๋ยวหนูจีบพี่ต่อเลย
น้องลี่
หืม
น้องลี่จะกินของอ้วนหรือน้องลี่จะกินไก่ทอดกระเทียม
หนูกินไส้กรอกครับ
ฮัลโหล
อร่อยมาก
อ๋อ ออกมาไม่ติดคุกแล้ว
สวัสดีค่ะพี่ๆที่ภูเก็ต ภูเก็ตเป็นยังไงบ้างคะ ร้อนไหมคะ นี่ชอบภูเก็ตนะ ชอบมากแต่ว่าไม่ได้ไปหลายปีแล้วพูดถึงภูเก็ตไม่ได้ไปหลายปีมากเลยนะ จริงๆ
ก็อยากไปนะเราไม่เคยไปเลย
ขอบคุณนะคะสำหรับคำชม วันนี้ตอนนี้มีไส้กรอกค่ะ ไส้กรอกอร่อยค่ะ เอฟ ซี จากหาดใหญ่ หาดใหญ่เหรอ มาจากหาดใหญ่เหรอ เป็นคนใต้เลย พี่เป็นคนใต้เลย น้องเป็นคนเล่าเนี่ยน้องแรงตายได้ก็พี่ มาต้อนี่สตอนี่มันแรงกะลอยนะ มันแรงจังหัว มันอร่อยจังหัวสตอผัดกิ้งแน่ นี่เห็นไหมพูดได้หนูพูดได้หนูพูดภาษาอะไรก็ได้อ๋อ เห็นนะคะ พูดใดๆน่ารักจัง <laughs> ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี จากสุรินทร์ สุรินทร์คืออะไรอีสานกลางใต้
อีสานใต้
เขมร
หืม
เขมร
อีสานใต้
คือพูดอีสานใช่ไหม
เขมรเขาไม่พูดอีสานพูดเขมร
บางคนก็ยังพูดอีสานอยู่
ไม่มีคนเรียนไม่มีภาษาอีสานเลยแบบเขมร
หนึ่งนี้ พี่
สุรินทร์
พี่สาว
สุรินทร์
มันพูดภาษาอีสานเลย
เขมรคือ
กัมพูชา
เมงกะลัมบะ
อืม
มองเกเนมิกะ มิกินี มากุสุรินทร์เขมรอ๋อสุรินทร์เขมร เขมรคือ เมงกะลาบะ
ไม่ใช่แล้วนะคืออินเดียป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มิกาลาบานั่น อันนี้เหรอวะ
คืออะไร พม่าเหรอ
พม่า
หนูพูดได้หมดแหละ หนูพูดได้ทุกภาษาทุกภาษา เขมรคือกัมพูชาครับ ขอนแก่นโอ้ยหลงไม่ไหว หลงไม่ไหวขอบคุณนะคะทำไมไส้กรอกอร่อยจังเลยอ่ะ สวัสดีจ้า
พี่ส่งไหมหนูดูมั้งเนี่ย
คุณลิลลี่จะถ่ายเซ็กซี่นุดนุดคงสวย
อ๋อ
ยัง
โดน
ยังยัง
โดนบล็อกไปแล้วค่ะ
ยังยังไม่ได้ถ่ายค่ะ ได้เลยค่ะ ทุกคนคะหนูจะไปเปลี่ยนชุด ทุกคนคงไม่ดูหนูเปลี่ยนชุดใช่ไหม
วันที่ยี่สิบสอง
วันที่ยี่สิบสอง เดือนหน้า
เดือนนี้ค่ะ
เดือนนี้
เอาเดือนนี้เหรอ
อีก
ว้าว
สองวันเนี้ย
อีกแค่ไม่กี่วันเองนะ ดีใจมากเลยทุกคน
วันนี้ที่ไหนแล้ว
ทุกคนจงฟังนะวันที่ยี่สิบสองเดือนนี้นะคะ
พี่มาใส่ต่างหูหน่อย
ลิลลี่เป็นนางเอก เอ็ม วี เพลงของซุปตาคนหนึ่งพี่เอิญเดอะสตาร์นักร้องที่มีเสียงคุณภาพมากๆแล้วก็พระเอกคือใครทุกคนจะต้องแบบว่ารู้จักแน่นอนเลยนะคะคุณอะไรนะเขาชื่ออะไร
ฮาเล่
ฮะ
อาเร่
อ๋อ ชื่อเพลงเพียงแค่เงานะคะทุกคนชื่อเพียงเพียงชื่อเพลงเพียงแค่เงานะคะหนูลิลลี่เป็นสายเปย์มีมีทั้งเงินมีทั้งรถมีทั้งบาทมีทุกสิ่งทุกอย่าง everything แต่ว่าไม่มีใครรักจริงอ่ะก็เลยจะต้องแบบพร้อมที่จะปงจะเปย์แต่ว่าอุ๊ย พูดไปเยอะแล้วไม่ได้
หมูถอย
พูดไปนิดเดียวดีกว่าวันที่ยี่สิบสองอยากให้ เอฟ ซี ทุกคนน่ะ ตั้งใจฟังนะตั้งใจดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจหนูลิลลี่เยอะๆเลยนะคะที่รักเข้าใจไหม
อ้าวหลุดเลยรีบใส่ต่างหูหน่อยลูก
ได้ค่ะ
หน้ายังแน่นอยู่เลย เจ็บป่ะ
อืม
เจ็บไหม
อืม
เจ็บบอกมา
อืม
อืม ตลอด ปึ๊บ
ชอบกินมาก ลิลลี่ชอบกินทุกอย่าง ผู้ที่กิน everything ก็เบลบนโลกใบนี้
กินแม้กระทั่งต้มอึ่ง
กินบอกแล้วว่าจะกินผัดเผ็ด
โอเคนะเพลง
ผัดเผ็ดตับยุง
ถึงแม้ว่าจะมีภาษาภาษาอีสานแต่มันดูดนตรีเป็นร่วมสมัยอะเนาะ
ผับ ผับตับผัดเผ็ดยุง อยากดูซีรีส์เป็นต่อลิลลี่รับจน on air เมื่อไหร่
สิบเจ็ดกันยาค่ะ
เดือน สิบสิบเจ็ดกันยานะคะ แต่ว่าตอนนี้ดูหนูลิลลี่ใน เอ็ม วี เพลงเพียงแค่เงาก่อนนะ รับรองว่าปุริเย่ปังมากๆเลยนะทุกคน ปังไม่ปังลิลลี่ก็เต็มที่มากร้องไห้ถล่มละลาย ลูกตาทะลุออกมาจากลูกตา มันจะออกมาจากลูกตาไง ไม่ใช่ลูกตาออกมาจาก
น้ำตาออกจากตา
ก็ใช่ไงหมายถึงร้องไห้จนลูกตาออกมาจาก จากกระตา เข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ
หนูก็เข้าใจไม่เป็นไรหนูเข้าใจคนเดียวก็ได้ ไม่มีใครเข้าใจหนูหรอก พี่พี่เข้าใจหนูไหม
ไม่
หึพี่พี่เข้าใจหนูไหม เอฟซี
ถามคนที่อยู่สุพรรณกัน
เออใช่เบ้าตา พี่แนนอ่ะไม่เข้าใจ ลูกกระตาออกมาเบ้าตา ใช่ มันคือเบ้าตาพี่แนนไม่รู้อะไรเลย ลูกกระตาออกมาจากเบ้ากระตา ใช่ พี่เก่งมากเลยเห็นไหมทุกคนเข้าใจหนู <laughs> น่ารักมากเลย ทุกคนเข้าใจหมดเลย เอ้ย พี่แนนเลขาหนูไม่เข้าใจ ผู้จัดการก็ไม่เข้าใจ งงมากเลย <laughs> ร้องไห้ตามออกมาจากเบ้าตา ใช่ร้องไห้ออกมาจากเบ้าตา ร้องไห้เยอะมาก